สวัสดีค่ะ เป็นไดน้อค่ะอย่าปากอย่าปากมาแล้วมาแล้วโกกีว่าสิเซอร์ไพรส์เฮียเข้มวันวาเลนไทน์พี่น้องสิแกล้งเลาซื้อน้ำมะพร้าวมาจักสิบหน่วยจั่งซี้แหม <laughs> หัวแห้งหัวแห้งเลาสิสงสัยโกกีสิเซอร์ไพรส์เฮียเข้มด้วยด้วยมะพร้าวโกกีซอมเลาอยู่บ่กล้าเว้าแรงบ่กล้าเว้าเสียงดังย้านเลาได้ยิน <laughs> สิไปหาป่าบักพร้าวอยู่ไสพี่น้อง ว่าสิไปหาถ่ายอั่นเอาบักพร้าวอยู่สวน สวนก็สวนเขาเจ้า <laughs> ย้านเขาเจ้าจับมันสิบ่มุมอั่นอยู่ตลาดดอกพี่น้อง เดี๋ยวโกกีสิพาไปเล่น โกกีมีร้านพี่น้องร้านหนึ่งนะคะเขาเจ้าเอิ้นบักพร้าวล่อนจ้อนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะคะ ร้านนี้เลยนะคะ ญาติของโกกีเองเด้อพิกัดอยู่ไสเดี๋ยวสิไปบอกค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ พร้อมแล้วนะคะ โกกิแต่งตัวสีชมพูนะคะ สีชมพูพาสเทลนะคะ สีกะปิออกกะปินิดนึงนะคะ วันนี้วาเลนไทน์นะจ๊ะ เดี๋ยวสิเซอร์ไพรส์เฮียเข้มด้วยการซื้อมะพร้าวมาเซอร์ไพรส์เฮียเข้มนะคะเฮียเข้มสิดีใจหรือเสียใจพี่น้องถ้าเบิ่งหน้าแล้วเด้อปะไปซื้อบักพร้าวกันเลยจ้าพี่น้องเอาจักหน่วยดีค่อยดูกันนะคะ ถึงร้านขายมะพร้าวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ปาดมานี่บ่ผิดหวังแน่นอนนี่สิเซอร์ไพรส์เฮียเข้มวันวาเลนไทน์นี่พิกัดโรงพยาบาลอันขอนแก่นรามเด้อพี่น้องเด้อถนนกะลาประเพือกจ้าตัดกับถนนศรีจันทร์นะคะ หลังขอนแก่นรามเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเอิ้นบักพร้าวร่อนจ้อนพี่น้องเอ้ยมาฮอดมาถึงแล้ววิธีเฮ็ดนี่โกกีสิให้เบิ่งคักๆเลยนี่ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามที่ช่อง YouTube สุขกายสบายใจ by โกกิเลยเด้อค่ะเด้อโกกิมีอีหยังสิรีวิวนี่โกกิกับสิมั่งสิล่ะ รีวิว ของดีของกินของแซ่บของนัวนะคะ ร้านใดแซ่บร้านใดดีโกกิสิบอกต่อนะคะ อันนี้ก็บักพร้าว
ใจไปขายติดต่อได้เลยจ้า
ผู้ใดสิผู้ใดสิเอาไปขายติดต่อโกกีได้คือกัน แล้วก็เดี๋ยวโกกีสิว่างอัน เบอร์โทรศัพท์เด้อไว้ในในในคลิปนี่ล่ะไว้ใต้ใต้เพจใต้ลิงก์นี่เด้อ ขายปีกขายทรงขายเบิร์ดพี่น้องหน่วยละสี่สิบ บ่แม่นมีแตะลูกอย่างเดียวเอามาเบิ่งดู
ลูกเขียวนี่ก็ขายปลีกขายส่งได้ดิ
อันนี้ขายทรงว่าขอยยกก็ถึงทรงนี่ขายทรงคือกันค่ะยี่สิบห้าบาทแบบขวดนะวุ้นมะพร้าวเท่าไหร่
วุ้นมะพร้าวกะทิอ่ะ ชิมดูสิ
วุ้นมะพร้าวด้วยนะคะ
หอมหวาน
หอมหวานเด้อพี่น้องข่อยก็สิเป็นเบาหวานข้ามมื้อนี้ล่ะ <laughs>
หวานน้ำมะพร้าวนะไม่ได้หวานน้ำตาล
ไม่ใช่นะหวานน้ำมะพร้าวเด้อโอ้นขอโทษหลายๆบ่แม่นหวานน้ำตาลพี่น้องหวานน้ำมะพร้าวเพิ่นเอาไปเฮ็ดเป็นวุ้นนี่อันนี้เท่าใดนี่
ถ้วยละยี่สิบบาท
ถ้วยละยี่สิบบาทเองนะคะไม่แพงเลยชิมดูก็ได้เหรอ อืม
หอมหวาน
แบบนี้เลย อร่อยอ่ะ ได้แล้วพี่น้องได้แนวเสื้อไผ่เฮียเข้มแล้วบัดที่นี่เฮีย ได้บักพร้าวเป็นแซงค่ะ เอาบักพร้าวร่อนจอนไปพร้อมขี้ข้านไปปอกค่ะไปกินเลยมาแรงเนี่ย เฮียเข้มจะดีใจหรือไม่เราไปชมตอนเซอร์ไพรส์กันเลยนะคะ ตอนนี้รอเฮียเข้มกลับมาพี่น้อง ใกล้สิสองทุ่มแล้วเนี่ย อันนี้ทุ่มกว่าแล้วนะคะใกล้สิสองทุ่มแล้วค่ะอดใจรอสักครู่นะคะตั้งกล่องรอแล้วเลย มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เฮียเข้มมาแล้วนะจ๊ะ เอาทำไมไม่เข้ามา ทำไมไม่เข้ามา เขามีแนวสิเสื้อไผ่
อิหยัง
ฮะ
อิหยัง
เปิดหลังรถเอารถคันนี้เปิดเลย เปิดเลยคืออะไรเอ่ย บอกว่า
โอ้
บักพร้าวพี่น้อง
เงืดเถอะบัน
เงืดเฮียเข้มดีใจบ่
โอ้ย
ใส่ดีใจบ่ได้บักพร้าว
มันหน่อยหน่วยโพด
หน่อยยังไดเป็นแซงพุ่น
ไม่นอนแทงมาแรง
บัว <laughs>
กินไร้ปะนี่
กินหลายมีสิบหน่วยพุ่นเด้อ
กินน้ำกินแตน้ำมันก็เหี่ยวหมดขึ้นแล้วเนี่ย
เตี้ย
อืม
ยังหมดขึ้น เสร็จสิ้นแล้วภารกิจเราวันนี้นะคะเฮียเข้มเล่าว่าบ่ได้นอนแท้มื้อนี้ <laughs> โกกิไปกินข้าวกันเด้อ